โยคะเรียกเหงื่อเพื่อสุขภาพดี เป็นระดับพื้นฐานเหมาะสำหรับคนตัวแข็งแล้วก็ผู้ฝึกใหม่ ไปลองฝึกตามกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจากท่ายืนกันค่ะ ให้ทุกคนเข้ามายืนอยู่ตรงกลางเสื่อ ปรับเท้าให้ขนานความกว้างประมาณช่วงสะโพกค่ะ ปลายเท้าหันตรงไปทางด้านหน้า เหยียบเท้าลงให้เต็มๆ ทิ้งแขนลงข้างลำตัว จากนั้นนำมือข้างหนึ่งค่ะ แตะเบาไว้ที่หน้าอก อีกข้างหนึ่งแตะเบาไว้ที่หน้าท้อง สามารถหลับตาหรือโฟกัสหนึ่งจุดนิ่งๆได้ค่ะ ปรับลมหายใจดึงสติเรียกสมาธิกันสักครู่หนึ่ง ให้ค่อยๆ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ ให้สติของเราจดจ่อรับรู้อยู่ที่ภายในสัก 2-3 ลมหายใจตรงนี้ค่ะ แล้วค่อยๆเปลี่ยน ลืมตาขึ้นช้าๆ จากนั้นส่งมือมาประสานเอาไว้ที่หว่างอกค่ะ พลิกฝ่ามือหงายดัดนิ้วมือแล้วเหยียดยืดขึ้นไปเหนือศีรษะ กระชับแกนกลางให้ดี หนีบโคนขาเข้าหากันใครไหวลองเขย่งส้นเท้าแล้วค้างเอาไว้ ลมหายใจออกค่ะ วางเท้ากลับลงมา มือของเรายังคงประสานดัดนิ้วมือแล้วเหยียดขึ้น หายใจออกครั้งต่อไปค่ะ ค่อยๆเอนลำตัวทิ้งลงทางด้านขวา แกนกลางกระชับเฟิร์มเอาไว้ 3 รับรู้ถึงการยืดเหยียดเอวสีข้างซ้าย 2 1 คือหลังตั้งตรงกลับมาค่ะ ในลมหายใจออกปลดมือ แล้วค่อยๆสวิงแขนกวาดไปทางด้านหลังเป็นวงกว้างๆ รู้สึกเลือดลมไหลเวียนบริเวณท่อนแขนค่ะ ขออีกหนึ่งรอบมือประสานดัดนิ้วมือแล้วเหยียดยืดขึ้นด้านบน ยืดลำตัวยาวๆค่ะ เพิ่มการเขย่งส้นเท้าได้ด้วยถ้าไหว หายใจออกค่อยๆผ่อนค่ะ วางเท้าลงแล้วเอนลำตัวทิ้งลงทางด้านซ้าย ยืดตัวเอาไว้ลองหมุนหัวไหล่ซ้ายค่ะ ช้อนขึ้นด้านบนนิดนึงอย่าให้ลำตัวคว่ำ 2 1 คืนตัวกลับมาตรงกลางค่ะ ปลดมือออกสวิงแขนวนไปทางด้านหลังให้เบียร์อีกครั้งหนึ่ง แล้วเก็บแขนแนบข้างลำตัว จากตรงนี้นะคะเบียร์ขอหันข้างให้ดูเนาะเราจะค่อยๆหย่อนก้นค่ะทิ้งลงไปทางด้านหลัง พยายามอย่าให้เข่าล้ำปลายเท้าค่ะ งอเข่าดึงก้นถอยหลัง ดึงก้นถอยหลัง เหยียบเท้าลงเต็มๆกระชับหน้าท้องค่ะ แล้วสวิงแขนขึ้นมาขนาบใบหูเข้าสู่ท่า chair pose หน้าขาสะโพกแกนกลางเริ่มทำงาน ค้างเอาไว้ตรงนี้ค่ะ มองลงที่พื้นโฟกัสนิ่งๆ 3 2 1 จากนั้นเราค่อยๆพับลำตัวทิ้งลงไปเลยค่ะ เก็บเข่างอก่อนได้ส่งมือจับศอกฝั่งตรงกันข้ามทิ้งศีรษะลง แล้วใส่ใจไปที่ก้นกบของเราค่ะ ยิงก้นยืดขึ้นให้สูง ใครตึงขาได้ตึงนะ ใครไม่ไหวเก็บเข่างอค่ะ แล้วลองสวิงลำตัวปัดเบี่ยงซ้ายขวาซ้ายขวา อยู่ในท่าตุ๊กตาห้อยเชือกหรือแร็กดอลค่ะ ใครอยากจะสวิงลำตัวโยกขึ้นโยกลงก็ได้ จากนั้นคลายมือออกค่ะ ส่งมือแตะไว้ที่หน้าแข้งของเราแล้วยืดตัวยืดหลังขึ้นมาเป็น flat back เหมือนเดิมใครตึงขาได้ตึงค่ะ ใครไม่ไหวเก็บเข่างอนนิดนึง แล้วพยายามเหยียดจากแนวหลังดึงไหล่ให้ห่างหู 3 ลมหายใจนะ flat back เอาไว้ค่ะ เก็บหลังแบนๆ 2 1 ค่ะ ค่อยๆ ทิ้งศีรษะลง soft เข่า ดันลำตัวค่ะ กลับขึ้นมายืน กวาดสองแขนยก เลื่อนมือประกบเหนือศีรษะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆ ทิ้งมือของเราลงมา ประนมที่กลางอก เลื่อนมือเท้าเอวค่ะ แล้วให้ทุกคนขยับไปยืนที่หัวเสื่อ เหมือนเดิมปรับเท้าขนานเอาไว้ ในลมหายใจเข้าค่ะ กวาดแขนยืดให้เบียร์อีกครั้งหนึ่งส่งมือประกบ หายใจออกค่ะ ค่อยๆ งอเข่าก้มพับตัว ส่งมือมาวางคร่อมเท้า หยุมมือเป็นรูปถ้วยไว้ค่ะ แล้วถอยขาขวาไปทางด้านหลังไกลๆ เช็คให้หัวเข่ากับข้อเท้าทางด้านซ้ายดิ่งตรงกัน มือสองข้างหยุมถ้วยค่ะ แล้วเบาสะโพกขึ้นลงขึ้นลงเบาๆก่อน จะเริ่มรู้สึกว่าต้นขาทางด้านขวาได้เริ่มยืด เขย่งเท้าขวาไว้นะ ปักจมูกเท้าลงค่ะ จากตรงนี้กลับมานิ่งเหมือนเดิมมือขวาค่ะ จากที่หยุมถ้วยให้วางมือขวาลงไปเต็มๆ แล้วเปิดแขนซ้ายค่ะ วาดขึ้นทางด้านบน เราจะหมุนแขนซ้ายวาดวงกลม2ครั้งค่ะ ค่อยๆ สวิงแขนวาดไปรอบที่1 2 แล้วลองเหยียดแขนซ้ายค่ะ ยืดขึ้นไป จิกเท้าขวาล็อกเข่าขวาตรงค่ะ easy twist ขอค้าง3ลมหายใจค่ะในท่าบิด อีก2ลมหายใจ แล้วเปลี่ยนปลดมือซ้ายค่ะ วางคร่อมเท้ากลับลงมา เท้าขวาปรับวาง 90 องศาค่ะ ขยับเอาขอบเท้าฝ่าเท้าวางลงเต็มๆ บิดลำตัวขวาหันลำตัวมาตามทางยาวของเสื่อ แล้วปรับเท้าก่อนนะ ตึงขาสองข้างค่ะ เท้าซ้ายของเราจะหันพุ่งตรงไปหาหัวเสื่อ เท้าขวาจะหันมาทางด้านข้างเสื่อ แล้วขอบเท้าขนานไปกับขอบเสื่อด้านสั้น ยืดตัวยืดหลังค่ะ กระชับหน้าท้องให้ดี ล็อกลำตัวของเราตรงๆ แล้วงอเฉพาะเข่าซ้ายของเราลงไป จัดฐานอยู่ในท่านักรบ2ค่ะ หัวไหล่ผ่อนส่งนิ้วกลางมาแตะวางอกกลางข้อศอกออก แล้วสวิงแขนค่ะ กวาดยืดออกไปทางด้านข้าง เหมือนมีคนพยายามฉุดมือของเรายืดออกไป แล้วไล่สายตาค่ะ เดี๋ยวไปมองปลายนิ้วมือทางด้านซ้ายค้าง 3 ลมหายใจนะ ใช้ความแข็งแรงในท่านักรบ2พยายามให้หัวเข่าพุ่งตรงไปด้านหน้าเข่าไม่ล้มเข้าด้านใน 3 2 1 Reverse Warrior ค่ะ ฐานขาอยู่ที่เดิม ลดมือขวาแตะไปที่ต้นขา เปิดหงายฝ่ามือซ้ายค่ะ แล้วค่อยๆไล่มือขวารูดลงไปตามขา ดึงแขนซ้ายมาให้ชิดกับใบหู เข่าซ้ายยังคงงอเอาไว้ยืดเปิดตัวค่ะ เอวสีข้างด้านซ้ายได้ยืดเพิ่ม แกนกลางก็ยังคงทำงาน 3 2 1 เก่งมากค่ะ ค่อยๆคืนตัวกลับมานะ ส่งมือเท้าเอวค่ะ ตึงขา ผ่อนคลายสักหนึ่งลมหายใจ จากนั้นค่อยๆซอฟเข่าซ้ายค่ะ บิดลำตัวหาหัวเสื่อกระดึบกระดึบเท้าขวามา วางคู่เท้าซ้าย แล้วดันตัวกลับขึ้นมายืน ย่ำเท้าให้สบายค่ะ เดี๋ยวเราไปอีกหนึ่งข้าง เมื่อพร้อมค่ะ ยืนที่หัวเสื่อปรับเท้าขนานเหยียบเท้าลงเต็มๆ ทิ้งแขนลงข้างลำตัวแล้วหายใจเข้าค่ะ กวาดแขนเลื่อนมือประกบเหนือศีรษะ หายใจออกค่อยๆงอเข่าก้มพับตัว ส่งมือวางหยุมถ้วยคร่อมเท้า ถอยเท้าซ้ายค่ะไปทางด้านหลังไกลๆบ้างในรอบนี้ จิกเท้าซ้ายเอาไว้ เช็คหัวเข่าข้อเท้าขวาให้เป็นมุมฉากค่ะดิ่งตรงกัน เท้าซ้ายจิกล็อกเข่าตรงแล้วเบ้าสะโพกขึ้นลง เวลาขยับพยายามอย่าให้เข่าซ้ายงอตามนะ ยืดเอาไว้แล้วขยับจากช่วงสะโพก ขออีกหนึ่งลมหายใจค่ะ เพียงพอแล้วเปลี่ยนค่ะ ปรับมือซ้ายวางลงเต็มๆ ให้หัวไหล่ข้อมือดิ่งตรงกันค่ะ แล้วค่อยๆโยกแขนขวาขึ้น เหมือนเดิมเราจะหมุนแขนขวาค่ะ ขอวาดวงกลมกว้างๆ2ครั้ง หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆสวิงแขนม้วนขึ้น และอีกหนึ่งรอบ ช่วยในการบริหารค่ะ ใครที่ไหล่ติดเนาะ พยายามหมุนหัวไหล่บ่อยๆค่ะ แล้วค้างไว้เลย ฟิลที่กันพุ่งมือขวาค่ะ ฉุดยืดขึ้นไป มือซ้ายผลักลง 3 2 1 ปลดมือขวาวางคร่อมเท้าแล้วปรับเท้าซ้ายค่ะ ค่อยๆวางส้นเท้าลง ขอบเท้าซ้ายขนานกับขอบเสื่อทางด้านสั้นค่ะ แล้วบิดลำตัวซ้ายหัน ปรับขาสองข้างยืดตรงๆก่อนค่ะ แล้วเช็คสะโพกสองข้างเท่ากัน ปลายเท้าขวาหันไปหาหัวเสื่อในรอบนี้ ขอบเท้าซ้ายล็อกเอาไว้เลยนะ ให้ขนานกับท้ายเสื่อค่ะ เท้า 90 เก็บหลังตั้งตรงเอาไว้แล้วงอเข่าขวาค่ะ ย่อลงไป พอให้เข่ากับข้อเท้าตรงกัน ใครไม่ถึงจริงๆไม่เป็นไรค่ะ ย่อเท่าที่เราไหว แล้วเปิดหัวเข่าขวาออกด้านนอกให้เบียร์นิดนึงค่ะ ดึงนิ้วกลางแตะวางอก สวิงแขนกลางออกไปด้านข้าง พร้อมเมื่อไหร่ค่ะ เหลียวหน้ามองไปหาปลายนิ้วมือขวา 3 ลมหายใจนะ ยืดตัวยืดหลังเอาไว้กระชับแกนกลาง ดีค่ะ ขออีกหนึ่งลมหายใจ แล้ว reverse ปลดมือซ้ายแตะลงที่ต้นขา หงายฝ่ามือขวาค่ะ แล้วเอนลำตัวโถมไปทางด้านซ้าย ฉุดยืดมือขวาของเราข้ามศีรษะไปไกลๆ 3 2 1 เพียงพอแล้วค่ะ ตึงขาสองข้างกลับมา ส่งมือเท้าเอว สูดลมหายใจเข้าลึกออกยาวๆ แล้วค่อยๆค่ะ โถมเข่าขวาของเรางอลง กระดึบกระดึบเท้าซ้ายก้าวมาคู่เท้าขวา แล้วย่ำเท้าสลับกันค่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวา หายใจสบายๆ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเริ่มเหงื่อซึมๆแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆกวาดมือ ส่งมือประกบเหนือศีรษะ หายใจออกค่ะ งอเข่า ส่งมือวางหยุมถ้วยคร่อมเท้า ถอยเท้าขวาค่ะ ไปทางด้านหลังไกลๆ แล้ววางมือสองข้างลงเต็มๆเลยค่ะ เราจะไปที่ plank pose กันเพิ่มความแข็งแรง ถอยขาซ้ายของเราไปคู่ขาขวา พยายามลดสะโพกมาให้ลำตัวขนานพื้น ออกแรงมือผลัก กระชับแกนกลางเอาไว้ค้าง 3 หายใจด้วยนะ 2 1 แล้วค่อยๆค่ะ วางเข่าลง สไลด์ลำตัวลงเป็นท่านอนคว่ำเลยค่ะ มาช้าๆไม่ต้องรีบ เขย่าเขย่าร่างกายอาจจะพักอยู่ในท่าจระเข้กันสักหนึ่งลมหายใจ เดี๋ยวเราจะฝึกความแข็งแรงค่ะ ของกล้ามเนื้อก้น สะโพก แล้วก็แฮมสตริงเนาะที่อยู่ด้านหลังตรงนี้กัน เมื่อทุกคนพร้อมค่ะ ค่อยๆ ส่งหน้าผากวางลงที่พื้น ขยับแขนมาวางแนบข้างลำตัวแล้วคว่ำมือของเราลง ฟีลที่การกดมือของเราลงให้แน่นๆค่ะ ขยับเท้าให้เท้ากว้างประมาณช่วงสะโพกเอาไว้ เราจะเตะขายกลอยทีละข้างนะ เมื่อพร้อมค่ะ ฟีลที่การ engage ต้นขา กระตุกกล้ามเนื้อเหนือหัวเข่าขึ้นมา แล้วค่อยๆเตะขาขวายกลอย พยายามอย่าให้สะโพกเบี้ยวเปิดขึ้นมาค่ะ ให้เชิงกรานของเรายังคงติดพื้นเอาไว้ ยกได้สูงไม่สูงไม่ซีเรียสเลยค่ะ ล็อกเข่าตรงแล้วพุ่งปลายเท้าถอยไปทางด้านหลัง 3 2 1 ค่ะ วางหลังเท้าขวา เขย่าเขย่าร่างกายค่ะ ผ่อนคลาย แล้วไปอีกหนึ่งข้างนะ กดหลังเท้าลงค่ะ กระตุกกล้ามเนื้อเหนือหัวเข่าให้เข่าเราลอยพ้นพื้นเล็กๆ แล้วส่งขาซ้ายค่ะ เตะยกลอยขึ้น เหมือนเดิม เชิงกรานทางด้านซ้ายกดลง ล็อกเข่าตรง ปลายเท้าพุ่งถอยหลังไปไกลๆ 3 เริ่มเห็นถึงการทำงานกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อแฮมสตริงค่ะ 2 1แล้วเปลี่ยนค่ะค่อยๆคลายรอบสุดท้ายเราจะเตะขาสองข้างยกลอยขึ้นมาเลยนะสำหรับคนที่ไหวใครไม่ไหวขอทีละข้างเหมือนเดิมได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ engage แกนกลางก้นสะโพก แล้วยกขาสองข้างลอยขึ้นมา เท้าที่ไหวเลยค่ะ ค้างเอาไว้ออกแรงมือกด 3 2 1แล้วค่อยๆค่ะลดขากลับลงมาส่งมือวางข้างอกค่ะตะแคงลำตัวออกด้านข้างแล้วปรับลำตัวมาเป็นท่านอนหงายกัน ขยับมาเป็นท่านอนหงายได้แล้วค่ะชันเข่าสองข้างขึ้นขยับเท้าให้กว้างประมาณขอบเสื่อ กางแขนทิ้งลงสบายๆข้างลำตัวเลยค่ะแล้วดึงเข่าล้มปัดซ้ายปัดขวาเหมือนเป็นไม้ปัดน้ำฝน คลายข้อต่อสะโพก ให้น้ำหนักตัวของเราช่วยกดนวดคลายกล้ามเนื้อหลังล่าง จากนั้นเก็บเท้าแคบเข้ามานิดนึงค่ะดึงเข่าเข้ามาหาหน้าอกเอาแขนโอบขาหลวมๆค่ะปาวันมุกตาสนะ พร้อมเมื่อไหร่ยกศีรษะลอยเอาปลายจมูกไปจิ้มที่หัวเข่าทำตัวโค้งๆกลมๆค่ะ3 2 1ผ่อนศีรษะวางลงช้าๆดึงเข่าขวาเก็บเข้ามาหาตัวไว้แล้วยืดเฉพาะขาซ้ายค่ะเหยียดแล้ววางลง หมุนหมุนวนๆข้อเท้าขวา แล้วใช้มือซ้ายค่ะเกี่ยวเข่าขวาล้มข้ามลำตัวไปทางด้านซ้ายบิดตัวกันค่ะ supine twist สามารถขยับสะโพกซ้ายมาให้อยู่ตรงกลางเสื่อนิดนึงได้ค่ะเพราะเวลาสะโพกซ้อนกันเนาะมันจะได้ยืดบริเวณช่วงกระเบนเหน็บหลังล่าง หายใจลึกๆโล่งๆตรงนี้ค่ะแขนขวากางออกไปทางด้านข้างแล้วค่อยๆทิ้งหัวไหล่ผ่อนลง ใครไหวจะยกศีรษะแล้วปัดเบี่ยงเดี๋ยวหน้ามองไปทางด้านขวาเพิ่มก็ได้ค่ะเพิ่มการยืดบริเวณคอบ่า 3 2 1ค่อยๆคลายค่ะคืนลำตัวกลับมาตรงกลางขยับสะโพกมาให้อยู่ตรงกลางด้วยสลับข้างดึงเข่าซ้ายเข้ามากอดค่ะส่งมือประสานหน้าแข้งเบาๆใครตึงมากจะประสานไว้หลังขาก็ได้ค่ะแล้ววนๆข้อเท้า พร้อมแล้วมือขวาเกี่ยวเข่าซ้ายค่ะ ล้มข้ามไปทางฝั่งขวา จัดสะโพกให้ซ้อนกันก่อนได้ช้าๆไม่ต้องรีบเลยค่ะ ยกหลังยกสะบักวางไม้ให้ลงตัวบิดหน้าหันมาทางด้านซ้าย เข่าหลายคนอาจจะลอยพ้นพื้นขึ้นมานิดนึงก็ไม่เป็นไรค่ะ บางทีหลังหรือว่าสะโพกเราอาจจะยังมีความตึงอยู่บ้างเนาะ หาองศาที่เรารู้สึกว่าเรากำลังได้ยืดสบายๆแล้วค้างเอาไว้ตรงนั้นเลยค่ะ เลือกหลับตาหรือว่าจะโฟกัสหนึ่งจุดนิ่งๆก็ได้ ค่อยๆผ่อนคลายในช่วงท้าย ขออีก3ลมหายใจ 2 1 จากนั้นค่อยๆคลายค่ะ คืนลำตัวกลับมาตรงกลาง เขย่าเขย่าขากำคลายข้อมือหมุนวนข้อเท้า หันศีรษะซ้ายขวาเบาๆก่อนได้ เมื่อทุกอย่างลงตัวค่ะ ค่อยๆเคลื่อนลำตัวเราเข้าสู่ท่าสวาสนะกัน ผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายคอบ่าไหล่ ศีรษะท่อนแขน ลำตัว รวมถึงท่อนขา ให้รู้สึกร่างกายหนักๆค่ะ แล้วทิ้งน้ำหนักตัวของเราจมลงหาเสื่อโยคะ ปลดคลายทุกสิ่ง ทิ้งวางทุกอย่าง ตัดความคิด ตัดสิ่งรบกวนออกไปค่ะ ลองใช้เวลาสักประมาณ1นาทีสุดท้าย ฝึก mindfulness หรือว่าการมีความรู้เนื้อรู้ตัว ให้จิตของเราตามดูตามรู้อยู่ที่ภายใน หายใจสบายๆ แล้วผ่อนคลายร่างกาย อยู่กับความนิ่งสงบตรงนี้สักครู่หนึ่งค่ะ เมื่อทุกอย่างลงตัวดีแล้วค่อยๆค่ะ ขยับปลายนิ้วมือนิ้วเท้า บีบขี้เกียจด้วยกันสักหนึ่งรอบค่ะ เราจะรวบขาเข้าหากันกดปลายเท้าลง ส่งมือประสานแล้วดัดนิ้วมือยืดเหยียดขึ้นไปเหนือศีรษะยืดลำตัวยืดแขนขาให้ยาวๆ จากนั้นปลดคลายค่ะ งอเข่าเข้าหาตัวแล้วนอนตะแคงคู้ลำตัวไปทางด้านข้าง ส่งมือประคองพื้นค่ะ ดันลำตัวกลับเข้าสู่ท่านั่งกัน ยังคงหลับตาไว้ก่อนได้ค่ะ พับขาสบาย ยืดตัว วนๆหัวไหล่ เอนศีรษะซ้ายขวา แล้วเก็บร่างกายนิ่ง จากนั้นให้ทุกคนค่อยๆเคลื่อนมือค่ะ มาประนมเอาไว้ที่กึ่งกลางหน้าอก โน้มศีรษะจรดปลายนิ้วมือ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ นามัสเต ขอบคุณค่ะ